สวัสดีพี่น้อง พบปะครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนขอนแก่นเที่ยวมื่อนี้ มื้อนี้สิมายกร่องเลย แปลงที่ไถหมู่บ้านนี่ล่ะ แต่ว่ามันคือแดดแต่มันนี่หญ้าก็หลายหลาย มันจะเกิดให้เพิ่นบ่ล่ะเฮ้อ ฮอดแล้วฮอดแล้ว แล้วเขาไปแหกร่องไว้ก่อน โอ้สิวินวินจังหน่อยเด้อ ถอยถอยถอย อันนี้ สิเลียนรถเป่าก่อน รถเป่าเลียนเอาล่องมาก่อนให้มันตรงก่อน เอากับแง่ใส่น่ะ แง่ใส่มุมมาละมันตรง มันก็ตรงเลยเนี่ยมันตรง พยายามเบ็ดเบ็ดเบ็ดให้มันตรงครับ อันนี้ ก็ได้เรียนมาจากครูเลย เจ้าผู้เพิ่นขับรถไถก่อนเพิ่นบอกมา ก็เลยมาลองเฮ็ด มันก็แม่นความเพิ่นนี่หลี ได้การอยู่ น่ะ ตามแล้ว มันกำลัง สิเป็นห้อยรถไถ ห้อยล้อรถไถ นี่ครับ มันก็จะเป็นห้อยเป่าๆอย่างนี้แหละเขาก็เลียน ก็สิเลียนยกเลยป่ะนี่ ไปทั้งคิวนี่ได้บ่ เอาเดี๋ยวผมยกก่อนมันจะบ่ ครับยกแล้วก็สิประมาณนี้ครับนี่ นี่แหกไว้ก่อน งาหลาย ถึงผานก็บ่เข้าผานไอ้มันปักดินโดนไหม ถอดไว้โดนหลายมันนั่นบ่เข้า นี่ก็สิประมาณนี้แหละ มันบ่มีสูตรตายตัวดอก การไถไร่ไถนานี่ แล้วแต่ผู้ถนัด ผู้หนึ่งก็เฮ็ดไปจังหนึ่ง คันนี้ก็เฮ็ดไปจังซั่น มันก็ได้คือกันครับสุดท้ายแล้วมันก็ได้ งานออกคือกัน ส่วน รถซุ่มรุ่นนี้นี่ แอล ห้าสิบ นี่มันมันสิ แล่นวนไปกลับได้ครับก็ต้องไปจับงานอยู่กลาง เพราะว่าตั้งผานไว้เรียบร้อยแล้ว ผานนี่ตั้งไว้ประมาณ เมตรสิบถึงเมตรยี่สิบ มันก็พอดีกับล้อรถ นะ มันก็เลยแล่นแบบ ไปกลับไปกลับได้มันก็เลยได้เร็ว อ่ะเห็นป่ะ โอเค ผมจะทำการแสดงต่อให้มันแล้ววันแดดแดดมานี่ ฮ้อนหลาย เอาสั่นละครับพี่น้อง เอาต้มทางหางมันกันนะ เอาล่างกันเลย นี่นี่พอแล้วมันมันโง่เห็นไหม ตอนนี้เขาจะขี่เขาต้องหักพวงมาลัยไปทางซ้าย ทางซ้ายเหยียบเหยียบเหยียบคู่นี่เหยียบคู่นี่ไปเลยนี่ เอามาลองมึงเด้อ อึ๊บ เราก็ขึ้นล้อ นั่นมันว่า มันตรงแบบนี้ล่ะ ตรงปะ ตรงมาได้ดอกไหม ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ส่งงานส่งงานมานี่ เออ บางคนอาจจะ ถามว่า เป็นหยังขึ้นยก บ่เป็นแบบ หัวเทเดียวนะครับเนาะเขาเอิ้นว่าได้ล่ะ ที่แบบว่าต้องขันนั่นสิแม่นะ เพราะว่าอย่างตีเพราะว่ามันชนชนคู่ตัวนี้นี่ นี่คู่ตัวนี้ อันนี้มันให้เฮาเฮ็ดยากเนาะ ยามอวยยามหยังมันยากมันสิได้ถอยดึงเอามันเสียเวลา ผมก็เลยเฮ็ดจังซี่เลย ง่ายดียามกู้ก็กู้ง่าย กู้กู้ก็กู้ง่าย เพราะว่ามัน บ่ได้บืนร่องนะ ฝุ่นก็เจ้าปลูกอยู่พุ่น นี่ปลูกสามคนมานี่ เจ้าของให้ แต่ว่าหญ้าหลายหลาย จักสิว่าจั่งใด หน้าเพิ่นเนาะ อ่า นี่ก็มีแค่นี้ครับ มันสิเข้าบ้านแล้วจักหน่อยนี่ก็หน้าอันนี้ก็ให้เพิ่นนี่นี่ นี่หมองเขียวเขียวนี่หมองเขียวเขียวนี่ สิบแปดไร่หมองนี่ อันนี้ผมก็สิเข้าบ้านก่อนบ้านนี่โอ้ย แดดร้อนแล้วมื้อนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ให้กำลังใจนะ สวัสดีครับ